เพื่อนสนิทอัปเดตชีวิตพิงกี้ หลังได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวจากเรือนจำ ดาราสาวพิงกี้สาวิกา ได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวจากเรือนจำเป็นเวลาเดือนกว่าแล้ว หลังถูกคุมตัวจากการที่มีชื่อไปเอี่ยวในคดีแชร์ลูกโซ่ forex 3D ซึ่งตามกฎแล้วเธอจะต้องรายงานตัวต่อเจ้าหน้าที่ทุกเดือน แต่จนถึงวันนี้ก็ยังไม่มีความเคลื่อนไหวของพิงกี้ออกมาเลย ล่าสุดหนึ่งในเพื่อนสนิทอย่างเบนซ์บุญญพร อัปเดตชีวิตพิงกี้ในวันนี้กับ TNN ว่า ในเรื่องของคดีเธอไม่ทราบเรื่องเลย ไม่ได้คุยกันเรื่องนี้ เพราะเป็นเรื่องส่วนตัวของเพื่อนเธอ เพียงได้คุยอัปเดตชีวิตกันผ่านไลน์ สภาพจิตใจของพิงกี้ตอนนี้ก็ปกติดี ตัวเบนซ์ก็ได้มีชวนพิงกี้มาไลฟ์ขายของด้วยกัน แต่เพื่อนก็ยังไม่ได้ตอบรับอะไรตอนนี้ ก็เป็นกำลังใจให้กัน เชื่อว่าสักวันพิงกี้จะกลับมามีผลงานให้ทุกคนได้เห็นอีกครั้ง อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารครั้งต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ